Chalida สวัสดีค่ะทุกคน Chalida ค่ะวันนี้เรา มาที่นอกสถานที่นะคะโรงซ่อมบำรุงนะคะของบริษัทบริษัทหนึ่งทำงานเกี่ยวกับ คอนกรีต prestressed กระบวนการที่เราทำในวันนี้เขาเรียกว่าเป็นกระบวนการสอบเทียบเรียก Calibration นะคะคือกระบวนการทดสอบเครื่องมือเครื่องจักรที่จะนำไปใช้ในอุตสาหกรรมก่อสร้างมีมาตรฐานตรงตามมาตรฐานที่กำหนดหรือเปล่าซึ่ง ตัวไฮดรอลิกแจ็คตัวนี้เป็นลวดประเภทลวดเดี่ยวนะคะแต่ว่าลวดจะมีขนาดใหญ่สังเกตลวดนะคะลวดก็จะมีเส้นเดียวนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไฮดรอลิกแจ็คเนี่ยยังมีอีกหลายประเภทนะคะที่ใช้สำหรับดึงลวดในโครงการที่ทำถนนนะคะหรือสะพานนะคะหรืออาคารใหญ่ๆถ้าน้องๆจินตนาการเนี่ย ตาชั่งก็ได้นะคะถ้านึกอุปกรณ์อะไรไม่ออกจริงนึกถึงตาชั่งหรือกิโลที่เราใช้ที่บ้านเนี่ยนะคะตัวตาชั่งเนี่ย เราไม่รู้หรอกค่ะว่าตาชั่งที่เราใช้ที่บ้านเนี่ยเราชั่งออกมาน้ำหนัก50กิโลกรัมเนี่ยเอ้ยน้ำหนักจริงเรา50กิโลกรัมจริงหรือเปล่านะคะเราก็จำเป็นต้อง สอบเทียบกับอุปกรณ์มาตรฐานซึ่งต้องเป็นตาชั่งที่ได้มาตรฐานนะคะ ง่ายๆก็คือน้องชั่งกิโลที่บ้าน ได้เท่าไหร่ ถ้ามันจะถูกต้องก็คือน้องก็ต้องชั่งกับกิโลมาตรฐานได้เท่ากับน้ำหนักที่ชั่งได้กับ ตาชั่งที่บ้านถูกไหมคะแต่ถ้ามันไม่ได้ แสดงว่าตาชั่งตัวที่อยู่ที่บ้านเรามีปัญหาใช่ไหมคะแต่ถามว่าเราต้องโยนทิ้งไหมไม่จำเป็นนะคะก็เพียงแต่เราก็ทำการชั่งตาชั่งที่บ้านชั่งตาชั่งมาตรฐานแบบนี้หลายๆครั้ง10ครั้ง20ครั้งเสร็จแล้วก็นำมาพอตกราฟนะคะแล้วก็มาดูเทรนด์ว่ามาดูแนวโน้มว่าตาชั่งเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือได้เท่าไหร่นะคะซึ่งอันนี้ในภาควิชาวิศวกรรมโยธาเนี่ย มีสอนนักศึกษาตั้งแต่ปี2ปี3เนี่ยเราก็จะเรียนกันนะคะเพื่อที่จะให้วิศวกรทุกคนเนี่ย ได้เรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ในอุตสาหกรรมการก่อสร้างจริงๆนะคะถามว่ายังมีอีกหลายอย่างไหมในอุตสาหกรรมก่อสร้างที่ อาจารย์แนะนำให้ทุกๆคนเนี่ยทำมีเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในอุตสาหกรรมก่อสร้างนะคะเราควรจะ calibrate หรือสอบเทียบกับมาตรฐานเกือบจะทุกชิ้นเลยก็ว่าได้ของทุกอย่างเนี่ยค่ะตอนเราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะ ยังดีอยู่นะคะสปริงหรือเครื่องยนต์กลไกต่างๆเนี่ยมันยังคงใช้งานได้ดีแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปการใช้งานที่มากขึ้นอุปกรณ์เหล่านี้ก็จะสึกหรอหรือเปลี่ยนสภาพบางคนใช้งานหนักมากเนี่ยมันก็เปลี่ยนเร็วยังมีเรื่องของปัจจัยเรื่องเวลาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆทุกๆอุปกรณ์เนี่ยควรจะทำการ calibrate นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยยังมีอิฐหินปูนทรายเหล็กไม้นะคะหรือ สมัยใหม่นี่ก็อาจจะมีเป็นพวกกาวต่างๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยควรจะทดสอบนะคะแล้วก็ทำให้ไม่ได้มาตรฐาน อย่างตัวอย่างของที่เนี่ยค่ะที่โรงงานนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นโรงงานตัวอย่างโรงงานหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่มีการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการทำงานนะคะ save ร่างกายของพนักงานนะคะรวมทั้ง วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยทุกอย่างได้มาตรฐาน อุปกรณ์เขาพยายามที่จะ calibrate ทุกๆชนิดยึดหลักมาตรฐานแบบนี้นะคะไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Chalida ด้วยนะคะ